At Thailand very rich. I want uh
Many wife.
ไปซูเปอร์สตาร์เนี่ยคือเรื่องแม่งเยอะ
มีมีคนนึงหลุดจากกลุ่มไป
เขาคือซุปเปอร์สตาร์
หายไปไหนไม่รู้ สวัสดีตอนเช้านะฮะ นี่อยู่กับผู้ร่วมเดินทาง
Biker superstar
Biker superstar
ของเราเรา biker superstar ซี เออไปซูเปอร์สตาร์เนี่ยคือเรื่องแม่งเยอะ
เรื่องแม่งเยอะ
หรือว่าหรือไม่ก็พวกแก๊ง Netflix อ่ะ
แก๊ง Netflix
เออในเอ็ม Netflix อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เรื่องเยอะไง
เรื่องเยอะ โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์เมืองกัวลาลัมเปอร์นะฮะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นมัสยิดนะที่ผมจะพาไปดู แต่มัสยิดแต่ละที่ที่ผมพาไปบอกเลยสถาปัตยกรรมสวยมาก แล้วก็เป็นมัสยิดที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งของประเทศมาเลเซียในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ แต่ที่แรกไปเดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเป็นร้านอาหารของคน local เนาะ ก็ search ดูนะครับ อันนี้เป็นโซนผับบาร์ที่เมื่อคืนเรามา เฮ้ยเนี่ยอาหาร local เหมือนกันนะ กินนี่ปะ พี่เอข้างหน้าจอดได้ ข้างหน้าตรงนั้นจอดได้ ข้างหน้าหน้าหน้ารถอะระวังข้าง ข้างหน้ารถแดงจอดได้พี่รถมินิอะ
นี่ครับเพื่อนๆเรามาจอดอยู่ตรงแถว street food ที่เรามาเมื่อวานนะครับ ก็จะมีพวกข้าวมันไก่พวกติ่มซำอะไรพวกนี้นะครับให้ดูเมนูเมนูอาหารมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยราคาก็น่าจะใกล้เคียงกับกับบ้านเรานะเพื่อนๆอันนี้คือข้าวมันไก่หน้าหลังแล้วก็อันนี้พวกติ่มซำนะครับ เออเดี๋ยวลองมาดูว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไงหน้าตาอาหารเป็นยังไงครับ
A few moments later.
เอ้ยมาซื้อ
จะตังเลยเหรอ
ดีมากอ๋อ
How much? Ten ten สิบบาทสิบบาทสิบเหรียญ No money หยอกหยอกยก
อันนี้นะครับที่นี่ก็คือถ้าเกิดกินติ่มซำให้เตรียมเงินมาพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดพวกข้าวก็เขาเชงได้ก็คือทอนได้นะครับเพื่อนนี่ครับ มีข้าวของเรา
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปมัสยิดกันต่อนะฮะ ก็ขี่ดูไปด้วยว่าเมืองเขาเป็นยังไง เฮ้ย ภาษาไทยเลยอะไทยบาร์บีคิว ตอนนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงแบบว่าเขาทำเข้าทำงานกันแล้วอะไรเงี้ย แดงทุกแยก โอ้โห ไบโกซูเปอร์สตาร์ พี เอส สี่เจ็ด
Tuesday. I'm looking tired and feeling quite sick. I felt like there was something missing.
มัสยิดอันเก่าแก่สไตล์มัว จอดตรงไหนวะเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย อยู่ซ้ายมือหาที่จอดก่อนได้ปะ Yes มัสยิด
Today is Friday, we close for visit.
Oh Friday no no Oh okay thank you เขาว่าวันนี้วันศุกร์ no visitor sorry เขาบอกว่าถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายอ่ะมันจะมีจุดที่ถ่ายรูปสวยมาก เออแต่ผมไม่รู้ไหนเขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายนี้ มันน่าจะเป็นวิวแล้วก็เป็นเมืองแบบเห็นมัสยิดอ่ะ เออ เดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายดูพี่ ว้าวสวยจริง
Strolling in the sweet sunshine, and I'm running late, and I don't need an excuse, 'cause I'm wearing my brand new shoes. Woke up late one Thursday, and I'm seeing stars as I'm rubbing my eyes, and I felt like there were two days missing.
สุลต่านอับดุลซามิด Building อ๋อ เป็นตึก เป็นตึกที่แบบว่า grand มากของสุลต่านอับดุลซามัดนะครับ
Bangunan สุลต่านอับดุลซามัดก็คือเหมือนว่าเป็นตึกในสมัยประมาณปีพันแปดร้อยอ่ะพี่
อ๋อที่สุลต่านอยู่ที่นี่สุลต่านอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เป็นตึกนี่ไงนี่ชื่อนี่เลยพี่
อ๋อคุณไปแอบอ่านที่ป้ายมาแล้วผมเห็นไอ้แล้วก็ว่าทำไมมันรู้วะอ๋อมันไม่แอบอ่านที่ป้ายมาแล้ว
ตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะไปมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ แต่เบอร์วันนี้เขามีพิธีการทางศาสนานะทางเจ้าหน้าที่พี่รปภเขาเลยบอกว่าเฮ้ยให้คุณขับมาตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายดูดิมันจะมีจุดที่ถ่ายรูปมาสวยมาก ตอนแรกอ่ะตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้มีอยู่ในแผนนะ แต่พอมาเห็นเออมันมันเป็นแบบว่าเวิ้งแล้วแบบสวยจริงอยากบินโดรนเลยนะ แต่ผมไม่กล้าบินกลัวโดนรวบเอออ่านประวัติอ่านประวัติแป๊บนึง นี่อันนี้ผมดูแล้ว คืออันนี้เป็นอาคารราชการขนาดใหญ่นะครับ สมัยทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย คือมันจะมีโดมโดมทองแดงแล้วหอนาฬิกานะครับ ขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีที่มีระฆังหนักประมาณหนึ่งตันนะเพื่อนๆผมดูมาแค่นี้แหละแป๊บนึงนะเอ้ยมันไม่มีรีวิวนี่มันต้องมีมีรีวิว จริงๆอ่ะมันสามารถเดินเข้าไปด้วยนะ มันเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากก็คือแบบว่าถ้าใครมาตรงมันก็จริงๆอยากให้แวะมาแวะมาได้นะครับ เดินเลียบแม่น้ำไปดูบรรยากาศข้างในเมืองอะไรอย่างเงี้ย นะเพื่อนๆนะก็สวยอ่ะส่วนตรงข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า Merdeka Square มันจะเป็นจุดที่แบบว่าเรามาถ่ายรูปมาเช็คอินได้นะใครที่มานะครับก็ปักหมุดมาตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนนะ Merdeka Square ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าโคตรร้อนเลย
Then I made my way to the kitchen. But I had to stop from the shock of what I found. A room full of all of my friends all dancing round and round.
เห็นไหมมัน จะมีเนี่ยมีจุดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยถ่ายแล้วก็จะเป็นมัสยิดอยู่ตรงกลางข้างในนะนะสวยอันนี้เราไปจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับ เราจะเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
How can I help it? How can I help it? How can I help what you think?
โอ้นี่มัสยิดแต่เราไม่ได้มามัสยิดนี้นะเพื่อนสวยเนาะมัสยิดแต่ละที่แบบดูยิ่งใหญ่อะเราเป็นชาวพุทธนะครับแต่เรามาดูสถาปัตยกรรมของมัสยิดที่ประเทศมาเลเซียกันนะครับที่ประชาชนประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามนะครับซึ่งที่นี่เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะเคร่งในเรื่องของศาสนานะครับก็เดี๋ยวรีบไปกันเพราะว่าที่นี่เนี่ยเปิดถึงเที่ยงน่าจะประกอบพิธีทางศาสนานั่นก็คือเอ่อเขาเรียกว่าละหมาดนั่นเองน่าจะใช่นะ
A few moments later.
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดอีกที่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามัสยิดวิรยะเขาบอกว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่สวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสถาปัตยกรรมข้างในเป็นยังไงอันนี้ผมก็มาครั้งแรกไม่รู้ว่าจะต้องเสียค่าเข้าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้เท่าที่รู้อ่านมานะครับก็คือว่าใครที่ใส่แขนสั้นขาสั้นอะไรเงี้ยห้ามเข้าเลยนะครับจะต้องแขนยาวทุกอย่างปกปิดหมดทุกอย่าง Can Can I take video?
Yeah.
โอเค
Where you from?
Thailand.
Thailand. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกโชว์คลิปกูไกด์เลย
เออ
กูไกด์พาทำเชือกทำเชือกแล้วก็ให้ทิปด้วยไอ้กูแปลได้ขนาดนี้นะ
Biker star
ใช่ไหมไม่รู้
ยอดอ่ะของจริงว่ะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องมีไกด์เสียตังค์ พูดมันไม่กี่คำแปลยาวมาก
เฮ้ย
สุดยอดนะ
ของจริงนะเนี่ย ของจริงนะเนี่ยคุณ biker superstar โอเค นี่
เขาเรียกอะไรนะอย่างเงี้ย
นี่ฮิญาบเหรอ
ฮิยาบฮิยาบ
คือเดี๋ยวเขาก็จะมีไกด์พาเข้าไปชมข้างในประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
A few moments later.
คือจากที่ฟังเมื่อกี้นะครับพวกสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับมันก็จะเป็นการรวมหลายๆชาตินะครับ
Uh, before we going to pray, we need to make sure ourselves clean uh, and
อ๋อก็คือจะมีโซนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก่อนที่จะเข้ามาละหมาดเนี่ยก็จะต้องมาชำระล้างร่างกายในโซนตรงนั้นก่อนนะครับบันไดเนี่ยมันมาจากอินเดียก็คือแบบ material ทุกอย่างเหมือนทัชมาฮาลเลยนะฮะ
อ่าถูกกันตรงกันตรงกัน
ใช่
ใช่ใช่
ทุกอย่างเหมือนทัชมาฮาลนะเอออันนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างในนะฮะจริงๆผมยังว่าไม่จบสถาปัตยกรรมหลายๆอย่างมันรวมหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะอิหร่านอินเดียโมร็อกโกตุรกีหลายๆเมืองเลยนะครับที่รวมสถาปัตยกรรมดีไซน์มายังที่มัสยิดแห่งนี้
One two three มา
ดูเขาตั้งใจนะ
เออคนถ่ายลูกสาวแม่งตั้งใจมากเลย
A few moments later.
ตอนนี้ก็คือเป็นวันศุกร์นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นวันประกอบพิธีการทางศาสนานะครับทุกวันศุกร์เนี่ยผู้ชายตรงนี้ก็คือจะมามาทำการละหมาดเนาะประมาณเที่ยงอันนี้เขาสร้างเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็เสร็จเมื่อปี สองพัน นะครับที่ผ่านมาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับแต่ถือว่าเป็นมัสยิดอีกที่หนึ่งที่ใหญ่มากๆครับดูสถาปัตยกรรม
Um,
เห็นไหม
Recognize
เป็นเหลืองๆไหมเหลืองๆตรงเนี้ยคือชื่อของเทพ เก้าสิบเก้า ชื่อนะครับ เนี่ยก็คือตรงเนี้ยจุได้ประมาณ ห้าพัน คนนี้เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจุได้ ห้าพัน คนนะครับ แล้วก็ข้างบนสำหรับผู้หญิงเนี่ยที่เป็นรั้วกั้นข้างล่างสำหรับผู้ชายนะครับเพื่อน
Semi precious stone.
จะย้าย I I จะ I จะ change ละ change จากพุทธามาเป็นมูมูฮัมหมัด I want เอ่อ
Many wife
เออใช่
If you if you have more rich, you can.
ใช่ I
อ้าว
I I in I at Thailand เนี่ย very rich.
สุลต่านสุลต่าน
A few moments later.
ก็เมื่อกี้พี่เขาอธิบายถึงเรื่องอัลกุรอานนะครับ ที่เขาบอกว่าพระเจ้าของเขาเนี่ยได้บันทึกทุกอย่างนะครับ guideline ทุกอย่างในการใช้ชีวิตนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ บันทึกเอาไว้นะครับ ให้เราได้ได้อ่านได้ศึกษากันนะครับ ไม่ว่าจะเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง เราจะแต่งงานทำยังไงทุกอย่างในในชีวิตนะครับ เขาได้บันทึกไว้เขาบอกว่าถ้าเกิดมีเวลาก็โอเค ลองไปหาอ่านดูนะครับไปด้วย
พี่เปิดพี่เปิดหนังสือแกเหมือนลายมือพี่เลย <laughs>
อ่าน
พี่อาจจะเขียนไว้เมื่อชาติก่อนก็ได้
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอิสลามเนี่ยเขาแบบไม่มีการแบ่งชนชั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฮินดูเขาจะมีการแบ่งชนชั้นอ่ามีเลเวลของเขานะครับ แต่คืออิสลามคุณเท่าเทียมกันหมด นี่คือทางเข้าไปทางสำหรับผู้หญิงนะครับ Lady Prayer ดูสถาปัตยกรรมของเขานะครับ สวยมากนะเพื่อนๆคือตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ อากาศข้างนอกอาจจะร้อนแต่คือข้างในเย็นมาก เพราะว่าทุกจุดทุกอย่างเขาใช้หินอ่อนทำหมดเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยหินอ่อนนะครับมันจะทำให้ภายในอาคารเย็นนะฮะ คือรู้สึกว่าไม่ร้อนเลยอะดูดิ ไม่ร้อนนะครับ นี่ สวยอะดูดิ เนี่ยผมชอบมุมนี้มากเลยนะ เนี่ยสวยมาก
มาเพื่อนเดินทางกันต่อ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปถ้ำบาตูกันนะครับเพื่อนๆถ้ำบาตูถือเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะแต่ช่วงนี้ตอนนี้รถติดมากนะครับ คือวันนี้มันเป็นวันหยุดยาวของคนที่นี่กัน
Baby, don't you know I suffer? Oh, baby, can you hear me now? You caught me under false pretenses. Hell no, before you let me go.
อย่าลงให้พงหน่อย
อ้าวพี่พงษ์ขาดเหรอ
ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วตั้งแต่รถติด
ไปกันต่อกันเพื่อนช่วงนี้รถเยอะมากเลยอะรถติด เฮ้ย ได้เหรอวะ จริงเหรอแยกวัดใจเหรอ
ไปไม่เสียกันเอง
ไม่ใช่ได้เหรอวะ ตอนนี้รถติดก็เหมือนบ้านเรานะเพื่อนก็คือมุดซ้ายมุดขวาไปเถอะ ต้องบอกว่าถ้ำบาตูเป็นเป็นศาสนสถานของความเชื่อของฮินดูนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะมากันนะครับเราสามารถขับเข้าไปได้เลยรู้สึกว่าจะไม่เสียเงินนะ
A few moments later.
อันนี้เราอยู่กันที่ถ้ำบาตูนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของประเทศมาเลเซียที่ตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์ เห็นอองค์เทพที่อยู่ตรงกลางสีทองทองไหมเพื่อนอันนี้ผมเปิดโพยก่อน คือถ้ำบาตูเนี่ยเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูนะครับ ก็คือไฮไลท์ของที่นี่นะครับ นั่นคือบันไดเห็นนะ บันไดหลากสีนะครับ และมีถ้ำเทวาลัยนะครับ ตั้งอยู่ในโพรงถ้ำของภูเขาฮินดูนะตอนนี้มีอายุถึงประมาณ สี่ร้อย ล้านปีนะเพื่อน สี่ร้อย ล้านปี เพื่อนๆคิดดูดิ เนี่ย สี่ร้อย ล้านปี แล้วก็ยังมีรูปปั้นพระขันธกุมาร นะครับ เนี่ย อันนี้คือพระขันธกุมารที่ สูงที่สุดในโลกนะครับ ประดิษฐานอยู่หน้าถ้ำมีความสูงประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตรนะครับเพื่อนๆนะ มีความเชื่อว่าพระขันธกุมารเนี่ยเป็นโอรสของพระศิวะและพระแม่อุมานะฮะ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะเพื่อนเลย ผมบอกเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มานะครับ สวยฮะ
Change, I can change, I can change, but I'm here in my mold. I am here in the
ก็อันนี้ครับก็คือเป็นถ้ำบาตูนะครับเพื่อนๆใครที่มามาเลเซียผมแนะนำเลยว่าต้องมานะครับ เพราะว่าดูจากสถาปัตยกรรมแล้วก็ความอลังการนะฮะข้างหลังของพระขันธกุมารบอกเลยว่า อลังการดีงามมากๆ คือตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนนะใครมาก็แนะนำเลยครับไปครับเพื่อนเดี๋ยวก็ไปหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวไปยังจุดถัดไปดีกว่าครับผมไปครับ
นี่เราขับอ้อมมานอกเมืองเลยนะเนี่ยร้านอาหารเต็มเลย นี่น่าจะโซนแบบว่าคนอินเดียวะดูจากลักษณะแล้วเออเหมือนเป็นเมืองเขาเลยนะเฮ้ยมีแมคโดนัลล์ด้วยกินแม็กดีกว่ามั้งเนี่ยง่ายดิ เท็กซัสก็มีเราก็สรรหาเนาะร้านอยู่ไหนนี่อ่ะเนี่ยเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ เป็นจีนเลยนะนี่มันจีนเลยนะจีนเลยนะลองดูไปถามเขามีเมนูอังกฤษไหมไม่ใช่เป็นรอยนี่อ่ะ
มันน่ากินว่ะอร่อยปะ
มันออกเปรี้ยวๆครับ ออกเปรี้ยวๆเมื่อกี้ผมชิมกลัวมีพิษ
มีมีคนหนึ่งหลุดจากกลุ่มไป
อ๋อเขาเขาคือซุปเปอร์สตาร์
หายไปไหนไม่รู้เนี่ย
แค่ก็แค่เราขี่จากตรงนี้มาถึงเนี่ยมันประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบเมตรอ่ะเพื่อนหลงหลงเฉย
เออ
เนี่ยถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงเนี่ย
โอ้ยเขาเป็นงานเขาไกด์ ขับเลย
กินข้าวเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปอีกมัสยิดอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นมัสยิดสีชมพูนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวๆโซนเหนือของเมืองกัวลาลัมเปอร์นะ ทีนี้เราจะข้ามไปฝั่งไปยังฝั่งใต้นะครับ ฝั่งใต้ของกัวลาลัมเปอร์ โอ้โห ดูดิ นี่น่าแถบแถบชานเมือง น่าช่วงรังสิต ดูดูบ้านมันก็ไม่ต่างบ้านเราเลยนะ โอ้โห แม่งไม่ต่างกับบ้านเราเลย
Gone and close the curtains, 'cause all we need
เฮ้ย ฝนจะตกไหมเนี่ย ดูดิมืดอีกแล้วเฮ้เข้าตัวเมือง
is candlelight,
กัวลาลัมเปอร์
you and me, and a bottle of wine, and I'll hold you tonight. Oh, yeah. Well, we know I'm going away, and how I wish, I wish you weren't so. So take this wine and drink with me. Let's delay our misery. Say tonight.
เยอะรถติดต้องใช้วิชาเมืองไทยอีกแล้ว อ๋อ มันเป็นทางร่วมเข้ามานี่หว่า นั่นน่ะคอขวด อ๋อ มันติดฝั่งซ้าย ใช่ป่ะ ซิดนีย์ หกพัน กิโล โอ้ยฝนตก เมื่อกี้ฝนหยดมาเม็ดนึงแล้ว เออเขาโดนเม็ดนึงแล้วอ่ะ นี่ไงมาแล้วเฮียอ๋อไอ้เฮีย ผู้ประสบภัยอีกแล้ว
A few moments later.
โอ้ยอย่างเงี้ยลื่นถนนอย่างเงี้ยลื่น นี่เห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยไหลทางลูดได้สบายมอไซค์เฉพาะ
If I could find.
เฮ้ยน้ำมันจะหมดว่ะวิ่งได้อีกห้าสิบห้าโลหาปั๊มอยู่เนี่ยถ้าเจอก็จะแวะปั๊มน้ำมันอยู่หน่อย
If I left, I'd just be left all alone. Then a friend said,
ปั๊ม eleven eleven one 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 eleven โอเค นี่ เติม เก้าสิบห้า ครับ
A few moments later.
เติมน้ำมันเสร็จเมื่อเดินทางกันต่ออีกประมาณ ห้า โลไม่เกินก็ถึงมัสยิดสีชมพู โอ้สวยมากเพื่อน โอ้ สะพาน อันนี้คือสะพานที่จะข้ามไปนี่ไงเห็นว่าโบสถ์มัสยิดสีชมพูนู่นน่ะนั่นน่ะสีชมพู
Another way to make you stay.
วันนี้เหมือนแบบพวกพวกราชการโอ้โหมันมันมันดูแบบใหญ่โตวะเออเหมือนพวกแบบว่าศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยเหรอไอ้พวกไอ้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะโซนๆนั้นอ่ะด้านซ้ายคือมัสยิดสีชมพูนะเพื่อนบอกเลยว่าตรงเนี้ยโคตรสวย ดูครับเพื่อนความสวยที่ผมพามานี่ครับมัสยิดสีชมพูสวยมาก ด้านหลังของผมนี้คือทางเข้าของมัสยิดสีชมพูนะครับซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดกัวลาลัมเปอร์นะครับประเทศมาเลเซีย บอกเลยว่าวิวตรงนี้โคตรสวยตรงที่ขับผ่านเข้ามามันจะมีสะพานครับสะพานนี่สวยมากนะครับสะพานสวยมากแล้วก็ขับผ่านเข้ามามันจะเป็นทางตรงฮักอารมณ์เหมือนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่มันจะแบบจะสวยกว่าเป็นทางตรงแล้วก็ฝั่งซ้ายมันจะเป็นมัสยิดสีชมพูเห็นแบบสวยงามมากเสียดายที่ว่าตรงนี้มันเป็นโซนของพวกข้าราชการทุกอย่างเลยนะเออผมแบบอยากบินโดรนมากอยากเก็บภาพมุมสูงมากแต่คือกลัวว่ามันจะมีปัญหาทางเรื่องกฎหมายนะครับตามเมื่อเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนี่เรากำลังเดินเข้าไปนะครับอ่ะให้ดูก่อนว่าการแต่งกายอย่างเงี้ยอย่างผมมาโอเคแบบเนี้ยไม่โอเคนะครับ เนี่ย อย่างนี้โอเคโอเคเข้าได้นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ครับ visit visit hour ก็คือว่าเวลาสำหรับที่ tourist เข้ามานะครับคือถ้าเกิดผู้หญิงนะครับต้องใส่ robe หรือว่าผ้าโพกหัวนะครับผ้าโพกว่าเหมือนเป็นกฎของเขาเนาะเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครที่มีรอยสักก็จะต้องใส่ robe ด้วยนะนี่คือถ้าเกิดมองหลังนี่คือ Assassin's Creed นะไม่ได้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ คือเวลาเขาจะละหมาดต้องมาชำระล้างร่างกายตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของมัสยิดสีชมพูนะครับพุทธราชาเรียกว่าพุทธราชานะฮะมัสยิดพุทธราชาผมว่าชอบตรงนี้มากเลยอะคือถ้าเกิดเราอยู่ไกลๆมันจะสวยมากๆนะเนี่ยผมชอบตรงนี้มากมากอีกอย่างหนึ่งไม่ร้อนด้วยโอเคครับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเข้าไปที่โรงแรมน่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีเนาะ ช่วงนี้ รถติดด้วยไปเพื่อนเดี๋ยวขอวาร์ปไปที่โรงแรมกัน ไปกำลังกลับที่พักครับดูดิดูความสวยของมัสยิดสีชมพูนี่เป็นอีกหนึ่งมัสยิดที่สวยที่สุดนะครับใครที่ไม่เคยมาก็ลองมากันได้หรือว่าอยากจะมาตามผมก็ได้นะ
A few moments later.
ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงตรงไหนสักที่หนึ่งคือต้องบอกอย่างนี้เมื่อกี้ผมกำลังขี่กลับที่พักเนอะแล้วพอดีว่าผ่านในสี่แยกตรงเนี้ยแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยมันน่าเดินแล้วคือมันอยู่ใกล้กับที่พักของเราพอดีมันเหมือนว่าห้าแยกห้าแยกชิบูย่าที่ญี่ปุ่นแต่มันไม่ใช่นะเนี่ยผมเดินดูเดี๋ยวคนเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ห้าแยก
เอออันนี้ เดี๋ยวเราลองเดินไปนี้ก่อนดีกว่า คือตึกสวยๆเยอะมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะ เมื่อกี้ผมนั่ง Grab ออกมา ก็ถามเขาไปนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันคือแหล่งช้อปปิ้งหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งโซนเศรษฐกิจของเขา
A few moments later.
เอ๊ะเฮ้ยกลิ่นหอมนะ เฮ้ยกลิ่นหอมดูโอ้โหเฮ้ยเส้นสวยว่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยผมสั่ง apple juice ก็คือน้ำแอปเปิลผมคิดว่ามันจะเป็นไซรัปหรือว่าอะไรเงี้ยสรุปเขาคือแอปเปิลเขียวแล้วก็มาปั่นจริงๆอ่ะโอ้โหสุดยอดอร่อยอ่ะ ดูดิ โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยจริง เอ๊มาแล้วเพื่อน อันนี้คือไก่ไก่ผัดเปรี้ยวหวานหรือเปล่าไม่รู้ อืมอร่อย เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็คือผมขอรีวิวร้านอาหารหน่อย ร้านอาหารแม่งแบบอาหารทุกอย่างอร่อยมาก มันจะเป็นแบบแนวแบบก๋วยเตี๋ยว มีเนื้อแล้วก็เส้นเขาทำเองทุกอย่างครับเขาไม่ได้ทำว่าทำเส้นมาก่อนนะ แต่เขาจะทำแบบทีละจานทีละจานทีละจานเลย เออ แบบอร่อยมากนะพิกัดนะครับพิกัดจะอยู่ตรงสี่แยก ไม่รู้นะสี่แยกนั้นเรียกว่าอะไรแต่ผมขอเรียกว่าสี่แยกชิบูย่านะครับ ซึ่งจุดสังเกตเลยมันก็จะเป็นห้างล็อตสิบนะครับล็อตหรือว่าล็อตสิบนะครับ ทีนี้ถึงห้างล็อตสิบใช่ไหมแล้วก็เดินข้ามมายังเนี่ยเมย์แบงค์เนี่ยเมย์แบงค์อยู่นี้แล้วก็เดินไปหน่อยนะครับ มันก็จะมีร้านเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นกระจกอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีเชฟเขาทำอาหารให้ดู แล้วก็มีเขาเรียกว่าโต๊ะอาหารเนี่ยเขาวางอยู่ตามฟุตบาทเลยนะครับบอกเลยว่าร้านอาหารอร่อยมากครับก็ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปยังมาลากานะครับไปเมืองมรดกโลกอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าเที่ยวนะครับ ไปเพื่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันกับ MotorGo สวัสดีครับ